นั่นสลาเพิ่งค่อยยืนโดน นั่นล่ะเพิ่งค่อยยืนโดน
กล้วยกล้วยสี่สิบบาทห้าสิบบาท อันนี้ขนมตาล งานบุญกุ้มข้าวใหญ่นะคะ งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ค่ะ
มีแค่นี้เองเนาะ พากันถามหาอยู่
กล้วยกล้วยกล้วยไปฝั่งนู้นก็กล้วย ฝั่งนี้ก็ผัก
ตำบลสำโรงจ้า
บอก
อ่า ขายผักขายแมง มีผักมีแมงชีซอนข้าวเกลือบ
ท่านพ่อ เขาเรียกเขาเคิร์ฟเนี่ย แมงจีซอน มะละกอกล้วยพริก
ผักคะน้าถุงละยี่สิบบาทใหญ่ๆ
บาทใหญ่ๆ
เนี่ยคะน้ายี่สิบบาท
ไหมสวยๆจ้าข้างหลัง
สมัยก็มีแล้วจ้า นี่สำโรง อันนั้นคือบุญ อันนั้นกุ้มข้าวใหญ่ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ